เฮโด ตืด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  เฮนโดยสวัสดีจ้ะทุกคน ดาดาดีดาดา อ้าวตลก สวัสดีจ้ะ จะให้ดูวิวสวยๆนี่ นี่ โอ้โห เหมือนอยู่ฮ่องกงเลยคุณครูก็คืองงไปหมดแล้วอะดู ชาวจีนอยู่เยอะใช่ไหมอะที่นี่อะ ที่ออสเตรเลียลูกมันจะมีไชน่าทาวกับไทยทาวอะลูกคนไทยกับคนจีนอยู่เยอะปะ สวัสดีทุกคนเลย เนี่ยวันนี้อยากจะบอกของแพงอ่ะ เมื่อกี้ใครได้ดูคลิปบ้างเนาะตอนท้ายก็คือ หนอนนอนหนอนนอน police หนอนนอน police <laughs> เข้ามาเรียกตัวคุณครูเลย แต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกลูกขำๆเหมือนว่าเราปั่นจักรยานไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไงแต่ว่าจักรยานมันไม่มีหมวกกันน็อกตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะเข้าใจปะล่ะ <coughs> ข้อนี้แหละมันเกิดจากอะไรรู้ไหมทำไมเราถึงไป matching กับ พี่ police พี่แบทแมน เพราะ อะไรรู้ป่ะเพราะว่าเห็นไหมเราเด๋อๆคือไม่รู้จะไปไหนเข้าใจไหมอารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์คนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างเงี้ยดูที่ว่างงๆว่าไม่รู้ไปไหนดีอะไรแบบเนี้ยก็คือเราไม่ได้ปักธงชงเข้มไงเดือดดีวายภาคสี่ไงเข้าใจปะ คุณครูไม่แปลกใจหรอกก็มาเพื่อทำให้เราเขาเรียกว่าคมมากขึ้นนะแต่ไม่ว่าจะเหตุการณ์ใดก็ไม่สามารถสะเทือนเราได้เลยน้องก็ขี่คอแล้วขี่คอไม่ไหวขี่ พาเดินเล่นดีกว่าเพราะว่าสวยมากวู้ฮู้ ใครพร้อมดื้อดังข้อนี้สอนในเดอะดีวายภาคสี่ก็คือแพงไปไม่ไหวไพศาลนะดูเข้าใจปะไอตอนเนี่ยแหละเขาเรียกว่ามี predator วู้ วู้ฮู้ สวยมากเลยวู้ดูเร็วดูเร็ว ดูเร็วดูเร็วดูดูดู สวยไหม นอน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 ปึ๊บปึ๊บ วู้ฮู้ เดี๋ยวดูตึกดีดูตึก ล้ำไปอีก <coughs> ทรงเหมือนฮ่องกงอ่ะลูก เขาก็คือทำทุกอย่างเหมือนฮ่องกง <laughs> งงไปเลย สวัสดีจ้ะ เห็นไหมถ้าเกิดว่าขาดการตั้งจิตปักธงน่ะเดี๋ยวดีว่าภาคสี่อะดู นี่มันก็ทำให้เราคมมากขึ้นอีก เดี๋ยวด้วยภาคสี่แพงไปไพศาลเนาะเพราะว่าในเราเอามาใช้ในชีวิตจริงได้อย่างแท้จริงเลยเห็นไหมล่ะแต่เมื่อเรารู้เราก็จัดต่อเลยเห็นไหมล่ะด้วยการชงเข้มเลย จะไม่มีตรงกลางแสกกลางดาวางดาวนี่ไงดูเดี๋ยว <coughs> ควินบุดะ เมื่อกี้ก็มีพระอาทิตย์อันที่สองอยู่ตรงนั้นนะ ส่องสะท้อนจากตึกอีกรอบหนึ่ง ดูสิตึกแต่ละอันน่ากินหมดเลยอยากหักกินหมดเลยดูนี่ดูเหมือนมันใจนี่มันก็ยังมีความโค้งมนคอนนอนนี่ ขอให้ได้ บิดบิ้วพลิกแพง ขอให้ได้ทำสิ่งนี้ Hello คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ สวยไหม จะไม่มีตรงกลางแสกา ระหว่างเรา ไปเดินเที่ยวดีกว่า The Divide 4คือปักไปให้ไพศาลถูกต้องเลยลูกแพงมากเลยแล้ว The Divide ภาค4เนี่ยมันคือชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงเนาะก็โอ้ลูกปักธงไปเลยทุกคลาสอะคุณครูบอกให้ เป็นทักษะชีวิตล้วนๆเลยเห็นไหมล่ะคุณครูยังต้องฝึกฝนเลย เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมีเรื่องให้สนุกสนานตลอด เข้าใจปะล่ะ มีควินควินควินมันมีแต่เรื่องควินควินให้เราควินนะเข้าใจปะ มีแต่ขนมของหวานให้เราทานเต็มไปหมด เลย อู้หู เข้าใจพุทธอ่ะ ดูข้างหลังดิ สวยเนาะ ฮ่องกงมัน เมลเบิร์นแน่หรือ ออสเตรเลียแน่หรือ น้อนๆมีความ contrast กันนิดนึงนะมีตึกเยอะๆแต่ว่า present ความเป็นธรรมชาติ เข้าใจปะความเป็นหมีโคอาล่าความเป็นจิงโจ้ และอื่นๆใดๆแต่ตึกน้องล้ำไป ล้ำไปเลย <laughs> งงไปเลย น้องจะเอา modern ผสมผสานกับสัตว์ป่ารวมกัน <laughs> มันยังไงอยู่มันยังไงอยู่นะ คนมันอยากจะ mix เนาะนี่ไงถ้าเกิดว่าเราขาด The Divide ภาค4นะลูก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเห็นไหม Predator ลูกจาก Predator ไหม Predator ก็คือคนที่สวบเข้ามาเลยเนี่ยเพราะอะไรลูกตำรวจเนี่ย police เนี่ยเขามองหาจ้องจะจับผิดอยู่แล้ว what's go wrong เข้าใจเปล่า คนเหล่านี้ เดี๋ยวก็ไปพูดไปว่าเขาอีกมันไม่ใช่นะแต่ว่าหมายถึงว่าหน้าที่ของตำรวจและการอ่านหน้าที่เนาะก็คือมองหาสิ่งผิดปกติสิ่งผิดพลาดไงเข้าใจป่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเด๋อเด๋อดาดาเนี่ยไม่ใช้ The Divide ภาค4ในการปักธงอะดูมันก็เป็นเช่นนั้นน้องก็สวบแทรกเหตุการณ์นั้นเข้ามาในชีวิตเลยสวบเลยเข้าใจป่ะ <laughs> นึกออกไหมนี่แหละมันไม่ใช่ผิดเพราะตำรวจนะมันผิดที่ตัวเราลูกเข้าใจเปล่าที่เราไม่ตั้งจิตปักธงให้ใช่ชงเข้ม นึกออกไหมแทงไปไพศาลนะหลายๆคนก็อาจจะไปโทษคนนู้นคนนี้คนนั้นว่าไม่ควรทำอย่างนู้นไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างนั้นจริงแล้วไม่เกี่ยวกับใครหรือคนอื่นใดเลยนะจ๊ะนี่ดูสิซูสวยมากจริงไหมลูก ใครเห็นด้วย บอกมาเลยว่าเห็นด้วยค่ะคุณครูขาโอ้ยสวยไหม ไปเราจะเดินว่ายน้ำไปหา พระอาทิตย์กันเนาะไหม จะไม่มีตรงกลางเสกลางดาววางดาวควินปะล่ะ เรามีเวลา15 นาทีคุณครูให้15 นาทีเด็กๆบอกคุณครูด้วย10 นาทีดีกว่า10 นาทีตอนนี้ได้ไปกี่นาทีแล้วบอกคุณครูด้วยนะกะ มีประตูล็อกหอนนอนด้วยเพื่อจอดเรือจอดขอนอน โอ้โหเปิดเพลงดังควินไม่ไหว อู้หู นี่ไงดูสิสวยมาก โอ้เหมือนของปลอมเลย
No, es que no llega, no, no llega nada.
ควินปะล่ะ จะไม่มีตรงกลางแทรกกลางระหว่างเราเห็นไหมล่ะ เพราะเราปล่อยให้อย่างอื่นแทรกกลางระหว่างเราไว้ดูระหว่างการไม่ตื่นรู้เข้าใจปะ ก็เลยมีคนกลางมาแทรกกลางระหว่างเราเห็นไหมล่ะ เห็นไหม Predator ก็เข้ามาซวบเลยเห็นไหมเหมือนกันนะกับการดูทีวีเห็นไหมล่ะสมมุติถ้าคุณเด๋อดาดาดูแบบดูไปนู่นนี่นั่นก็จะมีโฆษณาแทรกเข้ามาเป็นแบบ เหตุการณ์ร้ายโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาแถวบ้านมึงแถวบ้านคุณเลยแถวบ้านเองเลยนะครับผม อะไรแบบนี้ <laughs> เข้าใจปะนั่นแหละ Predator ดูเพราะเขาจ้องจะเอาเรื่องนี้แทรกเข้าไปอยู่แล้วใช่ไหมเขาปักธงของเขาเข้มมากเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นใครที่ขาดทักษะนี้นะลูก ทั้งชีวิตทั้งชีวิตจริงๆเห็นไหมล่ะนี่ถ้าเราปล่อยปละละเลยแค่แป๊บเดียวนะเห็นไหมล่ะน้องก็ซวบเข้ามาเลยซวบเข้ามา <laughs> จริงไหมดู สวยเนาะ ฟินมากเลยคุณครูชอบมาก Amazing ใช่ไหมดูจริงไหมจริงไหม ของแพงอีกแล้ววันนี้ สวัสดีจ้ายิ่งปักธงยิ่งมั่นคงในเสาหลักแก่นแท้ธรรมชาติใช่ดาวดาดู เดอะดีวายซี แพงนี่ตะวันชาก็เคยลงเดอะดีวายซีด้วยเป็นยังไงดูควินปะล่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าได้ทวนแล้วกำลังแบบว่ากำลังเข้มข้นกับมันก็บอกทีมงานนะเรามาขยี้ด้วยกันโอเคไหม จะไม่มีตรงกลางแทรกกลาง ระหว่างเรา ถ้าเรารู้เด้อดีวายภาคสี่ จริงไหม จุก เห็นไหมด่านี่ขนาดคุณครูสอนนะ บางทีเรายังลืมปักธงเลยอะเห็นไหมล่ะเราไม่รู้จะไปไหนดี <laughs> นึกออกไหม เด้อเด้อดาดาเด้อเด้อดาดาเข้าใจไหมล่ะ มันก็เป็นเช่นนั้นเดี๋ยวดู ไปอ๋อนึกว่า birth now นึกว่าเกิดใหม่ตอนนี้เห็นไหมล่ะนึกว่า birth now ลูก นึกว่าเกิดใหม่ตอนนี้ for release for release เห็นไหม เพื่อปลดปล่อยโอ้โห จริงๆมันไม่ใช่สะกดว่า bird หรอกแต่เราก็ bird ไปเลย <laughs> เกิดใหม่ตอนนี้เพื่อจะได้ผ่อนคลายลูกโอ้ for release เห็นปะล่ะควินปะล่ะ จะไม่มีตรงกลางแทรกกลางระหว่างเรา ถ้าเรายังคงปักธง เข้มไม่ไหวเลย จะไม่มีตรงกลางที่เหลือเพื่อ police เพื่อ predator จริงไหมจริงไหม จะไม่คนที่เขาเรียกว่าจ้อง จะนู่นนี่นั่นเข้าใจปะล่ะ เข้าใจ พูละดา จริงไหมดูจริงไหมแพงไหมที่คุณครูบอกอะแพงปะล่ะ ไหนดูดอกไม้หน่อยสิ ดอกไม้บ้านใครนะ สวยจังเลยอ้าวเหี่ยวหมดแล้วล่ะลูก มีเสียงน้ำตกด้วย จะไม่มีตรงกลางแทรกกลางระหว่างเราโอ้นี่ต้องมั่งคั่งนะ มาซื้อที่แถวนี้ได้เนี่ยฮะ ต้องดำดวยนะต้องดำดวย ต้องมั่งเครือเหลือฟัง มั่งเครือเหลือฟัง <laughs> ที่ฟังยากอยู่แล้วทำให้ฟังยากเข้าไปอีก ก็ไปแปลกันเอาเองนะมั่งเครือเหลือฟังอ่ะดู ใจปะ จะไม่มีตรงกลางแทรกกลาง ไปเดี๋ยวคุณครูไปหม่ำก่อนนะ เราก็สรรหาของกินที่อร่อยอร่อยนะรอบนี้ก็คง เขาเรียกว่าสูสีดูดีกับที่เมื่อวานเลย เมื่อวานคุณครูด้องดอยฉันจะพาเธอลอย ด้องไป ในไหน ในอวกาศ ที่มีแต่ซอสมีแต่ซอส และ ไม่ต้องกลัว ว่าไม่มีที่ จิ้มมะเขือเทศ ไปใหญ่ <laughs> ไม่มีคนห้ามก็เงี้ยดู นี่ไงหันเขียวหันเขียวโอ้โหอะไรมันจะ perfect ขนาดนั้นเห็นไหมต้องหันเขียวตลอดเวลานี่ไงคุณครูสอนใน <laughs> จักรวาล marketing <coughs> เห็นไหม ซอสชอบหันเขียวเหลาเขียวเห็นปะล่ะหมายความว่าอะไรนี่ไง เห็นไหมต้องคิดแต่เรื่องดีงามคิดแต่ของดีๆไงเห็นไหมดูมันก็เลยต้องเหลาเขียว ถ้าเป็นดินสออย่างนี้ใครอยากรู้เรื่องก็ไปฟังในกฎทองคำทำเงินล้านกับจักรวาล marketing เอาเองนะคุณครูสอนเรื่องนี้เลยล่ะแพงมากเลยลูกถ้าใครไม่เหลาเขียวแหลมเฟี้ยมอ่ะลูกส่วนใหญ่เหลาแดงอ่ะลูก เข้าใจเปล่า <laughs> เหลาแหลมเฟี้ยวอ่ะลูก คิดซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะเข้าใจป่ะเราต้องเหลาเขียวเข้าใจป่ะเนี่ยลูกเห็นไหมด่ะ และที่สำคัญเราต้องมี ตืดตืดดินสอซอสแต่ไม่บอกนะต้องไปฟังเอง <laughs> เดี๋ยวจะงงไปกว่านี้ ดักทุกคนเลย <coughs> ช่วงลืมปักมีการแทรกของคลื่นอื่นๆใช่แล้วลูกจริงลูก จริงไม่ไหวไปไพศาล เห็นไหมล่ะแล้วมันก็ทำให้เรา คมเข้มชงเข้มยิ่งขึ้นไปอีกใช่แล้วหันเขียวเสมอเหลาไม่ไหวเราไม่ไหวไปไพศาลใครที่ฟังแล้วงงงงต่อไป <laughs> เพราะว่าแต่ละอันที่เราพูดกันมึงพูดอะไรอะไรเหลาเขียวดินสอเขียวว้าว นกบินเห็นไหมล่ะเมื่อคนได้ตื่นรู้แต่ทำก็ได้โบยบินอิสระเบาสบายเลยเวลาดื้อดังตอนนี้กี่โมงแล้วดูให้คุณครูหน่อย ไหวปะด้ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วดูให้คุณครูหน่อยจ้ะ กี่นาทีแล้วหมายถึงกี่นาทีแล้วอะไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว ถึงเวลาแล้วมาเดี๋ยวคุณครูไปทานข้าวก่อนนะเพราะว่าที่นี่ปิดเร็วอะคุณครูต้องรีบไปทานข้าวก่อน จะไม่มีตรงกลางแสงกลางระหว่างเรา ถ้าใจยังผูกสัจธรรม <laughs> เข้าใจไหม ต้องผูกสายธรรมเสมอนี่เป็นเหตุผลเนาะนี่คือทางง่ายที่สุดเวลาคุณผูกสายธรรมเนี่ยคุณอยู่ในคลื่นความกระจ่างสว่างมีความสุขแล้วคลื่นอื่นๆก็ไม่สามารถแทรกเข้ามาได้เลยเห็นไหมล่ะ คลื่นที่ไม่ใช่คลื่นที่ไม่ฟินเห็นไหมคลื่นที่เป็น predator เห็นไหมล่ะคลื่นที่เป็น คนที่ไม่ตื่นใจธรรมที่แท้จริงนี่ไงคลื่นของอุบัติเหตุหรือข่าวโรคภัยไข้เจ็บบ้าบอคอแตกก็จะไม่อยู่ ในชีวิตของคุณเห็นไหมล่ะถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอน รู้ไว้นะฉันนอนหลับตาฝัน <laughs> จากดูเอ้ยกี่นาทีแล้วดูให้หน่อย ขอบคุณคุณครูพาไปเที่ยวทุกที่ควินเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวอีกนั้นพรุ่งนี้คุณครูต้องตื่นเช้าอีกแล้วอะดู แต่เพื่อการเที่ยวจัดให้ จะไม่มีความรักแทรกกลางจะไม่มีคืนอื่นๆแทรก ไปกันใหญ่ รักทุกคนนะ ลูกกี่นาทีแล้วจ๊ะ วันนี้ก็มาด้วยรักนะแล้วก็อวยพรทุกคน ให้มีความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นล้ามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามมีแต่ความรักล้นปี่มีแต่ การชื่นชมยินดีมีแต่คำขอบคุณแล้วก็มีแต่การตื่นรู้กระจ่างสว่างยิ่งขึ้นไปเนาะสิ่งที่คุณครูบอกเป็นจริงทุกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องให้เวลากับสัจธรรมแล้วก็ฟังมันบ่อยๆเพราะเราจะได้อยู่ในคลื่นของความเบิกบานเสมอตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีสิ่งใดมาแทรกแซงได้เลยโอเคไหมดู ฮะ ไม่มีใครคอมเมนต์ให้คุณครูเลยอ่ะ เลยเวลาแล้วมั้งใช่ไหมดู กี่นาทีแล้วล่ะ ควินไหมควินไหมพามาเที่ยวชอบไหมชอบไหม สนุกไหมสนุกไหม จะไปหน้าปีแล้ว ไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว ไปละไปละถึงเวลาละดูตึกดิดูตึกดิ สวยเนาะ น่าจะได้เวลาเดี๋ยวค่ะไปแล้วจ้ะ ลูกแล้วเจอกันอีกคุณครูไปปั่นจักรยานก่อนแล้ว บาบุยเห็นไหมล่ะแล้วตอนปั่นจักรยานแล้วก็พะวงหลายเรื่อง <laughs> อยู่ในคลื่นของความอยู่ข้างล่างไงเข้าใจปะล่ะ เนาะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็เขาเรียกว่า ใช้ The Divine 4ให้เข้มยิ่งขึ้นไปอีกเนาะไปทบทวนมันบ่อยๆนะลูกเพราะมันคือชีวิตประจำวันของเรานะเราใช้อยู่ทุกวินาทีเนาะในแต่ละคลาสเนี่ยคือใช้อยู่ทุกวินาทีนะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะจ๊ะแล้วก็จะได้ไม่ <coughs> ลงไปอยู่ในหลุมดำโดยที่ไม่รู้ตัวบางทีเนาะเข้าใจเปล่า จ้าทุกคนเห็นไหมเรารู้ก่อนเราก็จะได้เข้มยิ่งขึ้นไปเลย เย้ดีใจที่ทุกคนสนุกสนานมีความสุขนะลูกไปแล้วไปแล้วไปแล้วจุ๊บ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 อะจุ๊บจุ๊บ อะจุ๊บจุ๊บครั้งหน้าเจ้าวัชชาต้องร้องเพลงให้คุณครูฟังด้วยนะ <laughs> แจกการบ้านไปเลยใครมาเที่ยว ใครมาในไลฟ์นี้เนี่ยเจ้าอาลีไปเตรียมเพลงมาให้คุณครู เจ้าทุกคนเลยเนี่ยทุกคนเลยเจ้าอ้นเจ้านาบีเนี่ยใครบ้างเนี่ยเมื่อกี้ เจ้ากาญจนาไงจุ๊กเจ้าพัฒนานีสวัสดีด้วย ไปแล้วไปกับตึกสับปะรด ตาบุย รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ แล้วก็อย่าลืมปักธงนะจะได้ไม่มี Predator เข้ามาแทรกในชีวิตนะคลื่นอื่นๆจะแทรกเข้ามาไม่ได้เลยเพราะนั้นก็อยู่ในคลื่นของความสุขแต่ทำที่แท้จริงเสมอตลอดเวลานะจ๊ะไปแล้ว บาบุย